Super บันเทิง Podcast กับผมจีนวิวไฟเดอร์ เรื่องบันเทิงที่ถ้าคุณฟังแล้วจะต้อง <laughs> ถ้าพูดถึงการ์ตูนแอนิเมชันที่ได้รับความนิยมสูงมากที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคปัจจุบันนะครับคงจะหนีไม่พ้นการ์ตูนชุดดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer นั่นเองครับใครที่ตามติดการ์ตูนชุดนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยทราบดีว่าตอนนี้เรากำลังดูซีซั่นสองกันอยู่ครับเราอยู่กับตอนที่มีชื่อว่า Entertainment District Arc หรือว่าย่านเริงรมย์นั่นเองครับดาบพิฆาตอสูรในตอนย่านเริงรมย์เนี่ยเป็นตอนที่ต่อเนื่องมาจากดาบพิฆาตอสูรในตอนศึกรถไฟสู่นิรันดร์หรือว่า Mugen Train Arc นะครับที่เราได้ดูกันไปเมื่อประมาณปีที่แล้วครับดาบพิฆาตอสูรตอนย่านเริงรมย์กำลังออกอากาศอยู่ในช่วงนี้นะครับโดยเริ่มต้นออกอากาศทางสตรีมมิ่งหลายๆสตรีมมิ่งพร้อมๆกันนะครับมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วครับ โดยจุดที่น่าสนใจของดาบพิฆาตอสูรตอนย่านเริงรมย์เนี่ยก็คือฉากหลังของเรื่องนั่นเองครับที่คนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้สถานที่จริงครับภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเป็นโยชิวาระ โยชิวาระก็คือสถานที่เริงรมย์อันโดดเด่นโด่งดังในอดีตของญี่ปุ่นครับแล้วก็อย่างที่บอกครับมันเคยมีอยู่จริงวันนี้ Super บันเทิง Podcast โดยผมจีนวิวไฟเดอร์ก็เลยจะขอนำเสนอนะครับว่าเรื่องจริงของย่านเริงรมย์ในญี่ปุ่นในอดีตนั้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ครับ ดาบพิฆาตอสูรอย่างที่ทุกคนทราบดีครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดำเนินอยู่ในช่วงยุคที่เรียกว่ายุคไทโชเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมไปสู่ความเป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่ครับดังนั้นสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นอยู่ในเรื่องเนี่ยก็เลยเต็มไปด้วยวิถีชีวิตผู้คนไปจนถึงสิ่งปลูกสร้างเครื่องแต่งกายทั้งหมดที่เริ่มได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งตะวันตกครับแต่ย่านเริงรมย์ที่เรียกว่าโยชิวาระเนี่ยยังคงมีความเป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมอยู่สูงมากๆครับโดยคำว่าโยชิวาระความจริงแล้วเป็นชื่อที่ถูกเรียกแบบเหมารวมนะครับมันมีอยู่หลายๆแห่งในเมืองครับแต่ main location สถานที่หลักที่เราเห็นในดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองมันคือโยชิวาระในเอโดะครับซึ่งก็คือโตเกียวในปัจจุบันนั่นเองนะครับอันที่จริงแล้วโยชิวาระในเอโดะเนี่ยมีมาตั้งสี่ร้อยปีแล้วครับเริ่มตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการร่างกฎหมายเกี่ยวกับสถานเริงรมย์ครับให้ต้องย้ายไปอยู่ในสถานที่เดียวกันเพื่อให้มันง่ายต่อการจัดการครับว่ากันว่านอกจากเรื่องการจัดการดูแลแล้วนะครับก็ยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยรวมไปถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษีครับซึ่งความจริงแล้วเรารู้ดีครับว่าสถานที่แบบนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมปัญหาแหล่งรวมตัวของกลุ่มโจรกบฏก็ไปรวมกันอยู่ในนั้นครับดังนั้นทางการก็เลยต้องพยายามจัดการแหล่งสถานที่ที่เราเรียกว่าเป็นแหล่งอะโคจรแบบนี้ให้มันอยู่ในร่องในรอยอยู่บ้างครับ ซึ่งภายหลังก็ได้มีการร่างกฎหมายขึ้นมานะครับว่าต้องมีการปลดอาวุธก่อนจะเข้าไปในโยชิวาระครับรวมทั้งห้ามใช้กำลังกับหญิงสาวที่ให้บริการในย่านเริงรมย์แล้วใครที่มาจากต่างถิ่นเนี่ยก็อนุญาตให้อยู่ในโยชิวาระหรือว่าเขตนั้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วต้องมีการรายงานแบบตัวต่อตัวกับเจ้าหน้าที่ครับไม่อย่างนั้นจะถูกแบนห้ามเข้ามาบริเวณนี้ตลอดชีวิตครับเราก็เลยได้เห็นในการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับว่าตอนพวกของทันจิโร่เนี่ยจะแอบเข้ามาในโยชิวาระเนี่ยพวกเขาต้องมีการปลอมตัวเป็นนางโลมฝึกหัดหรือว่าคามูโระครับเพื่อที่จะลอบเข้ามาในโยชิวาระนั่นเองครับ อันที่จริงแล้วแรกเริ่มเดิมทีนะครับโยชิวาระเนี่ยตั้งอยู่บริเวณนิฮงบาชิย่านธุรกิจในโตเกียวครับแต่หลังจะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโยชิวาระที่ตั้งอยู่ที่นิฮงบาชิเนี่ยก็ได้มีการย้ายไปอยู่ด้านหลังวัดโซเซจิในอาซากุสะนั่นเองครับ ซึ่งตรงนั้นนั่นแหละครับที่เป็นฉากซึ่งตัวละครทันจิโร่ได้เจอกับคิบูซึจิมุซันเป็นครั้งแรกครับ แผนผังเมืองเนี่ยไม่ว่าจะก่อนหรือหลังมีการปรับปรุงนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีกำแพงสูงมีคูล้อมรอบเมืองแล้วก็มีประตูเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวครับเพื่อป้องกันการหลบหนีของหญิงสาวที่มาขายบริการและอยู่ด้านในครับว่ากันว่าในสมัยเอโดะที่เฟื่องฟูกันแบบสุดๆนะครับโยชิวาระเนี่ยมีหญิงสาวให้บริการอยู่หลายพันคนครับส่วนใหญ่พวกเธอถูกขายมาจากครอบครัวที่ยากจนในชนบทให้มาทำงานใช้หนี้ครับแล้วก็มีส่วนน้อยมากๆครับที่ตัดสินใจมาด้วยตัวเองแล้วการมาเป็นนางโลมหรือว่าหญิงให้บริการในโยชิวาระเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับต้องมีการฝึกกริยามารยาทให้เหมาะสมตั้งแต่อายุแค่สิบหกเลยครับจึงได้เริ่มมีการให้บริการประเภทที่ค้างคืนกับแขกได้แล้วอายุงานของพวกเธอก็สั้นมากๆครับสาวๆในโยชิวาระเนี่ยทำงานได้ถึงอายุแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นครับพออายุมากขึ้นแต่ยังอยากทำงานอยู่ในนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้รับหน้าที่สอนมารยาทให้กับเด็กสาวรุ่นใหม่ๆเข้าไปแทนครับ ผู้หญิงที่ทำงานในโยชิวาระทุกคนอย่างที่บอกครับต้องทำงานหนักมากๆฝึกฝนหนักมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มหญิงบริการที่ต้องให้บริการลูกค้าที่มีฐานะสูงๆไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าร่ำรวยหรือว่าซามูไรต่างๆครับว่ากันว่าพวกเธอเนี่ยต้องฝึกฝนเข้มงวดกว่าคนที่ให้บริการลูกค้าปกติหลายเท่าตัวนะครับ เด็กหญิงอายุประมาณสิบขวบนะครับที่ทำงานอยู่ในโยชิวาระเนี่ยจะถูกเรียกว่าคามูโระครับคามูโระเนี่ยจะรับหน้าที่ร้องเพลงประกอบการแสดงของหญิงให้บริการระดับสูงที่เรียกว่าโออิรันนะครับซึ่งไอตำแหน่งคามูโระเนี่ยก็คือตำแหน่งที่พวกของทันจิโร่ปลอมตัวเข้าไปนั่นเองครับ พอผ่านพ้นจากการเป็นคามูโระนะครับพออายุ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ยก็จะได้รับการอบรมให้กลายเป็นฟูริโซเดะชิโซครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กฝึกงานนั่นเองครับคอยรับหน้าที่ดูแลลูกค้า ขณะที่นางบำเรอชั้นสูงหรือว่าโออิรันไม่ว่างครับแต่ยังไม่มีการค้างคืนกับลูกค้านะครับซึ่งในอนาคตฟูริโซเดะชิโซเนี่ยก็มีโอกาสได้กลายเป็นโออิรันหรือว่านางให้บริการระดับสูงครับส่วนกลุ่มที่เข้ามาในโยชิวาระในช่วงที่อายุเลยการเป็นวัยรุ่นเข้าไปแล้วจะไม่สามารถเป็นฟูริโซเดะชิโซได้ครับทำให้ไม่มีโอกาสจะกลายเป็นโออิรันได้นะครับแล้วก็ทำงานแบบค้างคืนกับแขกได้แต่ไม่มีอิสระครับเป็นได้สูงสุดก็เพียงแค่ผู้ช่วยของโออิรันเท่านั้นครับ พูดถึงโออิรันไปแล้วนะครับเราต้องบอกว่าตัวละครหรือว่า character โออิรันในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวละครสำคัญครับโออิรันเนี่ยคือหญิงสาวให้บริการระดับสูงที่อยู่ในโยชิวาระครับ เรียกว่ามีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างครับหน้าตาดีการศึกษาสูงทักษะการแสดงยอดเยี่ยมแล้วลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้เจอกับโออิรันระดับสูงง่ายๆนะครับต้องไปเที่ยวบ่อยๆเป็นลูกค้าขาประจำแล้วก็ต้องแข่งกับลูกค้าคนอื่นๆครับถึงจะได้รับการบริการจากโออิรันนั่นเองครับ กระทั่งว่าโออิรันระดับสูงบางคนนะครับยังสามารถเลือกได้เลยครับว่าเธออยากจะให้บริการลูกค้าคนนั้นๆหรือไม่ครับ พูดถึงตัวหญิงสาวให้บริการไปแล้วนะครับเรามาดูเรื่องสถานที่กันบ้างครับสถานที่ที่โออิรันหรือว่าสาวๆที่เขาให้ไปให้บริการเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าโจโรยะหรือว่ามิเสะครับโดยมิเสะเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับครับนั่นก็คือโอมิเสะที่มีราคาสูงที่สุดครับไล่ลงไปก็คือชูมิเสะโคมิเสะและคิริมิเสะครับคิริมิเสะเนี่ยจะเป็นราคาต่ำที่สุดครับโดยสาวๆที่ให้บริการในคิริมิเสะเนี่ยโอ้อันนี้มืดมนมากครับเพราะพวกเธอเนี่ยเป็นกลุ่มของหญิงสาวที่ไม่ได้รับความนิยมครับหรือหนักกว่านั้นเนี่ยบางคนเป็นคนที่ป่วยหนักแต่ว่ายังต้องทำงานให้บริการอยู่เพราะว่าอยากได้เงินครับดังนั้นการให้บริการในคิริมิเสะที่ดูจะเป็นจุดต่ำสุดในสถานที่บริการนะครับก็เลยเต็มไปด้วยโรคระบาดเพราะว่ามันอยู่ในยุคสมัยที่ไม่มีการคุมเรื่องการคุมกำเนิดหรือว่าการป้องกันโรคระบาดอะไรแบบนั้นครับเรียกว่าเป็นด้านมืดของโยชิวระอะไรแบบนั้นได้เลยครับกลับไปที่เรื่องโออิรันนะครับเราได้ยินแล้วล่ะว่าโออิรันเป็นนางโลมระดับสูงให้บริการแบบเลือกแขกกว่าจะได้เจอเนี่ยโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแล้วจะทำยังไงถึงจะได้รับบริการจากโออิรันไปเลือกหน้าตู้ไม่ได้นะครับหรือไป search ใน Twitter ก็ไม่มีนะครับ คือต่อให้ไปที่โจโรยะเพื่อไปมองเลือกหญิงสาวเนี่ยก็จะไม่ได้เจอโออิรันง่ายๆนะครับถ้าอยากเจอโออิรันเนี่ยต้องไปสถานที่ที่เรียกว่าอาเงยะครับแล้วเรียกใช้บริการจากโออิรันผ่านทางร้านต้องสั่งอาหารเรียกเกอิชากินดื่มเพื่อรอให้โออิรันมาหาครับดังนั้นใครอยากเจอโออิรันเนี่ยโอ้ต้องป๋าสุดๆครับต้องมีเงินจ่ายค่าสถานที่ให้อาเงยะมี service charge ค่าบริการให้กับโจโรยะเรียกว่าต้องเป็นสายเปย์สุดๆครับถึงจะได้รับการบริการจากโออิรันที่เป็นระดับสูงครับนั่นยังไม่นับรวมค่าตัวของโออิรันนะครับที่เธอต้องเอาเงินที่ได้จากลูกค้าเนี่ยไปแบ่งให้กับทั้งตัวเองแบ่งให้กับสาวใช้ที่ดูแลเธออยู่เอาไปซื้อชุดสวยๆเพื่อจะสมฐานะของความเป็นโออิรันจ่ายหนี้สินของทางบ้านเรียกว่าค่าใช้จ่ายสูงมากๆครับแล้วเมื่อโออิรันถูกเรียกตัว เธอจะปรากฏตัวพร้อมกับชุดแต่งกายที่สวยงามครับมีผู้ช่วยแห่ขบวนรถที่เรียกว่าโออิรันโดชูพิธีดังกล่าวนะครับมีให้เห็นในแอนิเมะเช่นเดียวกันนะครับและพิธีที่ว่านี่แหละครับที่ทำให้หนุ่มๆที่ถึงแม้จะมีเงินไม่ถึงเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นโออิรันเดินผ่านเป็นขบวนแห่เดินผ่านไปนะครับส่วนลูกค้าระดับสูงที่ได้รับการบริการจากโออิรันเนี่ยจะเริ่มต้นจากการรับประทานอาหารร่วมกันก่อนครับก่อนที่โออิรันจะพาลูกค้าไปที่ห้องพักหรือว่าโจโรยะที่เป็นระดับสูงที่เรียกว่าโอมิเซะที่แพงที่สุดครับ ถึงบางมุมเนี่ยจะมองว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าของหญิงสาวนะครับในการไปทำงานที่โยชิวาระเนี่ยแต่ต้องยอมรับครับว่าโยชิวาระกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมครับเพราะในเวลานั้นเนี่ยโยชิวาระเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมแล้วก็ความเจริญครับความเปลี่ยนแปลงแปลกใหม่หลากหลายอยู่ที่สถานที่นี้ครับดังนั้นหลายๆอย่างที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นเนี่ยกำเนิดขึ้นที่โยชิวาระครับไม่ว่าจะเป็นยูคิโยเอะหรือว่าศิลปะที่เกิดขึ้นจากหมึกและก็การลงสีลงไปในไม้แกะสลักครับเพื่อพิมพ์เล่าเรื่องราวบอกเล่าความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคสมัยนั้นครับคาบุกิเองก็เป็นศิลปะการแสดงที่มีต้นกำเนิดมาจากโยชิวระครับเพราะมันคือการแสดงที่มีต้นกำเนิดมาจากการแสดงของเกอิชาแต่ต่อมาเนี่ยห้ามผู้หญิงแสดงครับเพราะป้องกันการค้าประเวณีในหมู่นักแสดงครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ติดกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือลวดลายโซ่บนผืนผ้าครับที่เรียกว่าโยชิวาระซึนากิครับที่ยังคงมีให้เห็นจนถึงปัจจุบันครับ เรียกว่าตลอดการมีอยู่ของย่านบันเทิงโยชิวาระนะครับที่กินระยะเวลาประมาณสามร้อยห้าสิบปีคือปิดให้บริการไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นมีกฎหมายห้ามค้าประเวณีครับทำให้สถานเริงรมย์ย่านโยชิวาระเนี่ยก็มีอันต้องปิดตัวไปครับจากเอโดะจนถึงโตเกียวปัจจุบันนะครับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากๆครับมากพอๆกับย่านเริงรมย์ครับที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์พัฒนาวัฒนธรรมต่างๆของญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบันครับถึงแม้ว่าบางด้านที่เกี่ยวกับโยชิวาระเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ต้องยอมรับว่าสถานที่แห่งนี้ยังไงซะก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นครับจนถึงเวลานี้เนี่ยเราต้องบอกครับว่าโยชิวาระไม่มีทางถูกลืมครับด้วยกระแสความนิยมของแอนิเมชันชุดดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer มันทำให้เรื่องราวของย่านเริงรมย์อย่างโยชิวาระถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Super บันเทิง Podcast โดยผมจีนวิวไฟเดอร์ในคลิปนี้นะครับกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการ์ตูนสุดฮิตอย่างดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer ครับ Super บันเทิง Podcast คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวบันเทิงบันเทิงแบบไหนอย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Super บันเทิง Podcast กับผมจีนวิวไฟเดอร์ เรื่องบันเทิงที่ถ้าคุณฟังแล้วจะต้อง